เออ เทในนี้กันดีกว่า เทเลย อู้ เยอะแยะเลย เนี่ย เซ้งเล่นไม่หมดเลย พอแล้ว ไม่ต้องเทหมด เอาแค่นั้นพอละ เดี๋ยวมันตก ไม่ต้องเทเยอะ ว้าว วันนี้ไม่ไปโรงเรียนใช่ไหม
วันนี้โรงเรียนปิดอ่ะ
เออ วันนี้โรงเรียนปิด วันนี้วันอะไรนะ วันวิสาขบูชาใช่ไหม
โอ๊ย ไม่ได้นะลูก เส้นหาก่อนนะ เส้นหาก่อน เส้นหาแล้ว โอ๊ย คันนี้อยู่นี่ไง เจอแล้ว
เจอ
คันนี้อ่ะ คันเนี้ย ไม่รู้ เก็บเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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  ช่วยกันเก็บ ช่วยกันเก็บ โอ้ย อีกอันหนึ่งสีเหลืองมันไปโน่น มันไปอยู่ที่หน้าต่างโน่น
อยู่ที่หน้าต่าง
โอ้ กรวยออกป้ายจราจร อะไรอยู่ข้างล่าง อะไรอยู่ใต้เตียงอ่ะ
ไม่รู้อยู่อะไร อะไรอยู่ใต้ อุ๊ย อันนี้ตก
<laughs> โอ้ หนูดีตกเลย
มันหนูดีตกไว้โรงเรียน เดี๋ยวเอาไปนอนที่โรงพยาบาลก่อน
จะไปกินข้าวข้างนอกเหรอลูก เอ้ย อันนี้ก็อยู่นี่ไง อันนี้กับไอพี่อยู่นี่ไง สองคนน่ะ
ทำไมรู้หนึ่งอาหารไหนแล้วเนี่ย อุ๊ย รู้หนึ่ง อุ่นหนึ่ง
นี่ ต้องรอไฟแดงก่อนใช่ไหม
เอาแม่เอาไว้ ถอย ถอย
ถอย ถอย ถอยไปไหนครับ
ถอยไปตรงนู้น
ถอยไปตรงโน้นเหรอ อ่ะ เซ้งถอยไปเลย ไปเลย เดี๋ยวมันตก เอ้ย จิ๊ก จับ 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 บินไป เจี๊ยบ เจี๊ยบ บินมา เอ๊ะ ใช่ไหมลูก เออ โอ้ เซ้งตัวสูงมากเลยเหรอ ระวัง เออ ระวังตกเตียงนะลูก
ฉันจะไปดูอ่ะ
ไปดูอะไรครับ
ไปดูที่ไฟน้ำดูดอ่ะ
เอาไฟน้ำดูดเหรอ มีด้วยเหรอ
เนี่ย ที่น้ำดูดตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูอ่ะ
เหรอ
โอ้ ตรงเนี้ยสายรุ้ง
สายอันไหนอะลูก
สายรุ้งๆ ข้างบนตรงเนี้ย เส้นลงไปดูอ่ะ
อาจู อาจู วันนี้ไอพี่อยู่ด้วยสนุกเลยใช่ไหมลูก อาจู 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 จู จู อาจู จู จู ว้าว ว้าว น้องอย่าเล่นอันนี้ เอาให้น้องเล่นนะ
รถดับเพลิงที่เขา
Fire truck ใช่ไหม
ที่ชอบฉีดน้ำ ฉีดน้ำอะ
อ๋อ
ที่น้ำอยู่ข้างใน
เออ มีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหม เอาไปดับไฟใช่ไหม
เอาไปดับไฟ
โอ้ เอาไปดับเพลิงไหม้ใช่ไหม ใช่ไหม
ที่บ้านไหม้อะ ต้องเรียกดับเพลิงมาช่วย
อ๋อเหรอ
อย่าเล่นนะ
<laughs>
เดี๋ยวรถตำรวจนะ รถตำรวจใหญ่นะ
รถใหญ่ครับ ทำไมรถตำรวจคันใหญ่จังอ่ะ งั้นเราก็ใส่อันนี้ข้างหลังได้ไหม
ใส่ที่ข้างหลังก็ได้
เราใส่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อะ
มันเปิด นี่ ต้องรอไฟแดงก่อนใช่ไหม
เอาแม่มาไว้ ถอย ถอย
ถอย ถอย ถอยไปไหนครับ
ถอยไปตรงนู้น
ถอยไปตรงโน้นเหรอ อ่ะ เซ้งถอยไปเลย ไปเลย เดี๋ยวมันตก เอ้ย จับ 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 บินไป เจี๊ยบ เจี๊ยบ บินมา เอ๊ะ ใช่ไหมลูก เออ เออ เซ้งตัวสูงมากเลยเหรอ ระวัง เออ ระวังตกเตียงนะลูก
ฉันจะไปดูอะ
ไปดูอะไรครับ
ไปดูที่ไฟน้ำดูดอะ
เอาไฟน้ำดูดเหรอ มีด้วยเหรอ
เนี่ย ที่น้ำดูดตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูอะ
เหรอ
โอ้ ตรงเนี้ยสายรุ้ง
สายอันไหนอะลูก
สายรุ้งข้างบนตรงเนี้ย เส้นลงไปดูอะ
อาจู อาจู วันนี้ไอพี่อยู่ด้วยสนุกเลยใช่ไหมลูก อาจู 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 จู จู อาจู จู จู ว้าว ว้าว น้องอย่าเล่นอันนี้ เอาให้น้องเล่นนะ
รถดับเพลิงที่เขา
Fire truck ใช่ไหม
ที่ชอบฉีด น้ำ ฉีดน้ำอะ
อ๋อ
ฉีดน้ำอยู่ข้างใน
เออ มีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหม เอาไปดับไฟใช่ไหม
เอาไปดับไฟ
โอ้ เอาไปดับเพลิงไหม้ใช่ไหม ใช่ไหม
ที่บ้านไหม้อะ ต้องเรียกดับเพลิงมาช่วย
อ๋อ เหรอ
อย่าเล่นนะ
<laughs>
เดี๋ยวรถจะเอาเสียนะ รถตำรวจใหญ่นะ
รถใหญ่ครับ ทำไมรถตำรวจคันใหญ่จังอ่ะ งั้นเราก็ใส่อันนี้ข้างหลังได้ไหม
ใส่ที่ข้างหลังก็ได้
เราใส่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อะ
มันเปิดใส่ไม่ได้แหละ ใช่ไหม
แม่ เซ้งทำไม่เป็น
เซ้งทำไม่เป็นหรอก มันทำยาก
มันทำยาก ต้องไว้แบบนี้
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ทำให้หน่อย
เดี๋ยวมันเปิดไม่ได้แล้วนะ
คันนี้ คันนี้ก็ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้ไหม ลูกต้องเอาคันเล็กๆ ใช่ไหม ล้อมันหมุนได้เหรอ ลูกจะเอาออกเหรอ
ลูกจะเอาเนี่ย ก็มันเหยียบเก่าอ่ะ อ๋อ ก็เอาล้อไปเปลี่ยน
อ๋อ เปลี่ยนคัน เปลี่ยนล้อไหนอ่ะ
เปลี่ยนล้อตรงเนี้ย ล้อที่หมุนหมุนหมุนอ่ะ
อ๋อ
ที่หมุนได้อะ
เหรอ เหรอ ทำไมแม่นี่ไม่รู้เรื่องเลย
รอกันนะ
ครับ หมุนได้ไหม
หมุนได้
หมุนได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาลงออก เส้นยาวนี่ทำไอติมอ่ะ
ทำไอติมเหรอ
ทำไอติมบิดบิดบิด
ทำได้เหรอ
เออ ได้แล้ว
อ่ะ โอ้ อร่อย ไอติมอะไร ไอติมสตรอเบอรี่เหรอ
ไอติมสตรอเบอรี่
อ๋อเหรอ
ออกมา ทำออกมาอยู่ มันทำออกมา อึ๊บ อ่ะ
โอ้ อร่อย อร่อย อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงนั้นอะ
ไอติม
ไอติมอะไรนะ
ไอติมอะ
ไอติมสตรอเบอรี่เหรอ
เออ
เซ้งไปทำมาใหม่ ระวังนะ ระวังเซ้งตกนะ
ระวังเซ้งตก ลูกเซ้งอะ
<laughs> ระวังลูกเซ้งตกลงไปนะ มันสูงนะ ระวังนะ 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 เดินดีๆ เดินดีๆ นะ ก็ใช่น้องบอกว่าน้องอยากได้รถใหญ่ๆ ของเซ้งอะ เห็นไหม
เดี๋ยวเซ้งจะทำซาลาเปา
เออ ทำซาลาเปา ทำน้ำปั่นเหรอลูก
ต้องทำเนี่ย
ไอ้หนูดี ไอ้หนูดี โย่ เฮ้ย Xeeb paaj pawg rau noob saib xwb mas. ไม่โยนแล้วลูก เดี๋ยวมันหนีไปหมดแล้ว ไม่มีแล้ว